แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ บีมพิมพิชยาเป็นได้แค่เด็กเก็บบอลจริงๆหรอ และสาวไทยมักจะส่งรอยยิ้ม ส่งเสียงหัวเราะ ส่งจุ๊บให้เพื่อนๆร่วมทีมจริงหรือไม่ มาดูกันนะคะทุกคน เมื่อคืนนี้นะคะ คืนที่ 6 เข้าคืนที่ 7 ตี 2เนี่ยของรายการชิงแชมป์ยุโรปทุกคนบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์นะคะ ได้เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ด้วยสังกัดสโมสร SSC ชเวรินนะคะ ทางฝั่งเยอรมนีนะ โดยเมื่อวานเนี้ยบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ SSC เนี่ยแข่งประเดิมนัดแรกกับเลเวลูสนะคะทุกคนคือการแข่งขันเนี่ยบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ก็ไม่ได้ลงนะคะ 3 เซตบีมเนี่ยทีม SSC เนี่ยชนะเลเวลูส3-0 เซตเลยนะคะ ชนะ 3 เซตรวด เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันแมตช์แรกที่ง่ายๆสำหรับทีมของบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ที่จริงแฟนๆวอลเลย์บอลก็หวังนะคะ บีมเมื่อไหร่จะได้ลงมาอีกรายการหนึ่งแล้วนะ เป็นรายการควบของลีกเยอรมนีแล้วนะ ได้ลงหรือยังจะได้ลงตอนไหนอะไรยังไงทั้งที่เป็นทีมที่ง่าย ประเดิมนัดแรกเป็นทีมง่าย แต่บีมพิมพิชาก็ยังไม่ได้ลงการแข่งขันนะคะ ซึ่งแนวโน้มที่เราเห็นของ SSC ชเวรินเนี่ยที่มักจะให้บีมลงอ่ะมักจะให้บีมลงในทีมหนักๆนะ ดังนั้นเนี่ยนัดต่อไปของบีมเนี่ยจะเจอกับ SSC บาชินะ จะเจอกับบอสโควิดจะเจอกับฮันด้าบาลาดินนะคะ มีแนวโน้มสูงนะที่บีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ของเราเนี่ยจะได้ลงร่วมแข่งร่วมทีมกับบอสโควิดและฮันด้าบาลาดินนะคะ รวมไปถึงนักกีฬาระดับเดียวกันนั่นแหละระดับโลกทัวร์นาเมนต์ระดับโลกที่เจอกันมาโดยตลอด ก็รอดูกันต่อไปนะคะว่านัดต่อไปเนี่ยบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์จะได้ลงหรือไม่ แต่เมื่อวานเนี่ยถ้าใครได้ดูเนี่ยดูได้ทาง YouTube ของ CEV European Volley นะคะ ซึ่งต้องสมัครสมาชิก 80 บาทเป็นระดับ All Star นะคะ สมัครสมาชิกของทางช่อง YouTube ทางการของ CEV เนี่ยก็จะดูบีมแข่ง รวมไปถึงดูทีมอื่นๆ ในการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นดูกาบี้ ไม่ว่าจะเป็นดูซิลล่า ไม่ว่าจะเป็นดูอิสเบลฮาร์กดูเซรากูเนส ดูทีมวากิฟแบงค์ดูเฟเนบาเช่วารกัสดูเอดาเออร์เดมคือดูได้หมดเลยถ้าทุกคนสมัครสมาชิก ซึ่งการสมัครสมาชิกเนี่ยแอดได้พูดรายละเอียดได้คลิปเมื่อวานนี้แล้วนะคะ สามารถไปดูได้แมตช์เมื่อวานเนี่ยที่แฟนๆวอลเลย์บอลที่ใครหลาย ๆ คนได้ดูนะคะ ก็จะมาบอกแอดว่า เฮ้ยแอดเห็นบีบีมิชาโกรามาเก็บบอลเป็นคนเก็บบอลให้เพื่อนร่วมทีมเท่านั้น แต่ว่าเอ้ยบีมน่ารักนะ บีมมีส่งจุ๊บให้เพื่อนร่วมทีมด้วย แฟนๆก็เหมือนแบบอุ้ยบีมไปทำหน้าที่เก็บบอลหรือเปล่า หรือบีมไปทำหน้าที่คือบีมจะได้ลงเล่นหรือไม่ ทุกคนคะช่วงเวลาที่แอดจะนำมาให้ดูเนี่ยเป็นคลิปนะไม่เป็นช่วงเวลาสั้นๆ เป็นช่วงเวลาที่วอร์มก่อนลงแข่งขัน แต่ละฝั่งของสนามเนี่ยจะมีการเสิร์ฟแล้วก็จะมีการ ลูกเสิร์ฟลูกตีลูกตบของแต่ละฝั่งทุกคนนึกออกไหมก่อนที่จะลงแข่งขันนะคะ มันก็ต้องมีคนนึงแหละค่ะ ที่แบบว่าเอ้ยคอยเก็บบอลให้เพื่อนคอยรับบอลอะไรต่างๆ ที่จริงมันก็ช่วยกันทั้งทีมนะ แต่แค่กล้องอ่ะมันไปโฟกัสที่บีมพิชาโกกรำซึ่งตอนนั้นอ่ะบีมก็ทำหน้าที่เก็บบอลคนเดียวจริงๆบีมก็ทำหน้าที่เก็บบอลลูกเสิร์ฟของฝั่งเลเวลูสเนี่ยที่เขาเสิร์ฟมาทางฝั่งบีมบีมก็เก็บบอลเข้าไปในตะกร้าของบอลนึกออกไหมพอกล้องจับปุ๊บแฟนๆก็บีมเป็น ได้แค่คนเก็บบอลให้เพื่อนหรือเปล่าเนี่ย แต่มันมีภาพความน่ารักที่บีมพิชา ก๊กรัมย์เนี่ยส่งจุ๊บให้เพื่อนด้วย มาดูภาพเหล่านี้กันว่าแฟนๆรู้สึกอย่างไรบ้าง นี่ค่ะ เป็นช่วงที่กำลังจะลงแข่งนะคะ อุ่นเครื่องซ้อมกันอยู่นะคะ นี่ค่ะบีมภาพนี้ นี่บีมก็เป็นแบบคนส่งบอลให้เพื่อน คนเก็บบอลให้เพื่อนแบบนี้ทุกคน เนี่ยทุกคนก็เลยจับภาพเฮ้ยบีมไม่ได้ลงแข่งแล้วบีมมาเป็นแบบนี้หรอ บีมส่งจุ๊บให้เพื่อนค่ะนี่ค่ะ น่ารักมาก เพื่อนก็เหมือนจะเห็นนะคะ เห็นช่วงท้ายๆนี่ค่ะ นี่จุ๊บค่ะ เอาตรงไม่ว่าสาวไทยจะอยู่ที่ไหนก็น่ารักเหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะแอดยังเชื่อว่าบีมพิชา ก๊กรัมย์เนี่ยจะได้ลงแข่งขันอีกเยอะๆ เพราะว่านี่มันแค่ช่วงต้นแล้วก็มันเป็นรายการควบด้วย เป็นรายการใหญ่ เป็นรายการชิงแชมป์ยุโรปที่ค่อนข้างใหญ่ แอดก็ยังมองว่าทางโค้ชเฟลิกซ์เนี่ยมีโอกาสให้บีมได้ลงแข่งในนัดต่อๆไปแน่นอน การแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปเนี่ยทุกคน เราจะแข่งขันไปถึงแบบเดือนมกราเลยนะ คือเดือนมกราเลยนะคะ จะมาสลับการแข่งขันลีกด้วย แล้วก็การแข่งขันของชิงแชมป์ยุโรปด้วย รอดูกันต่อไปค่ะสำหรับสาวบีมพิชา ก๊กรัมย์นะคะ การที่แต่ละทีมคว้าตัวมาเนี่ยแอดก็มองว่ายังไงเขาก็ต้องใช้งานสาวที่คว้าตัวมานะคะ อยากให้บีมพิชา ก๊กรัมย์เก็บประสบการณ์ในฝั่งยุโรปที่บีมบอกว่ามันเป็นครั้งแรกของบีมที่บีมได้ไปเลย ก็ขอให้ลีกเยอรมนีเนี่ยโค้ชเฟลิกซ์ให้โอกาสบีมให้โอกาสสาวไทยในการลงแข่ง เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเจอผู้เล่นใหญ่ๆ ผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เล่นระดับโลกด้วย หวังว่าจะเป็นแบบนั้นในอนาคตในแมตช์หน้าๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แฟนๆแล้วว่ามีความเห็นอย่างไรบ้างคะเมื่อวานใครได้ดูการแข่งขัน ระหว่าง SSC ชเวรินของบีมพิชา ก๊กรัมย์แข่งกับเลเวลุสบ้าง ในการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปนะคะบีมจะเจอคู่แข่งอย่าง SSC บาชิด้วย เจอคู่แข่งกับโอเคตองด้วยนะคะ จะวนลูปแบบนี้ไปจนถึงปีหน้าเลยค่ะทุกคนสลับกับการแข่งขันลีกเยอรมนี มีความเห็นอย่างไรบ้างที่เห็นภาพบีม ไม่ได้ลงเล่นเมื่อวานนี้ แต่ว่าบีมเป็นคนเก็บบอลให้เพื่อนๆนะคะ มีความรู้สึกอย่างไรแอดก็มองมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ก็เดี๋ยวรอดูวันที่บีมได้ลงแข่งเต็มๆค่ะทุกคน เชื่อว่าอีกไม่นานนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งค่ะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะ ในการลุยศึกวอลเลย์บอลลีกอาชีพลีกต่างประเทศทุกคนขอให้งัดศักยภาพออกมาให้เต็มที่ที่สำคัญรักษาสุขภาพ กลับประเทศไทยสมบูรณ์ 100% ด้วยค่ะ แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ